แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาลูบไม้ รักใหม่สุดหนาว หาเขาบ่คือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามา ยืนแอคท่า ถ่ายรูปหวานแหวว น้องไว้ลงใจ ย่านบ่เหลือแนว เหมือนอ้ายนัดมา ผาแต้มบอกลา ฮัก กัน โอ้โหฟ้าลองดู อาทิตย์ขึ้น ไม่งาม สว่าง วิวงามงามมื้อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่อง แม่น้ำโขงเววา สาวโขงเจียมมื้อนี้คนรักลา ยืนเทิงผาหมดแฮงลาลอย มีไม้จ้อยบ่สมรอของเจ้า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ไผว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบฮอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อย เป็นนา ผา ยืนคอยท่าเบิ่งวิวหิมผาแสงขึ้นงามเด่น เห็นแนวปวดดาวมันร้าวอยู่ใจ นัดน้องไว้มีไม้ควงแขน เอิ้นว่าแฟนหวานกันเลินลา คนมาหาน้ำตาย้อยหลังพี่ฟังหักลมบ่สมน้อง หา แฮง ตะวันแดงโผรักวันใหม่ ผาแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวดาย มื้อนี้ฮักพายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มั่นแน่นคือสีแต้มผา พ้อไม้มักง่าย ง่ายแท้น้อใจชาย หมดความหมายคือหมอกถืกแสง ความฮักอ่อนแฮง มันล่าลอยทางใจ ภาพเขียนสี3,000 ปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไป เบิ่งทิวโขงกันลาวไทย น้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึง ลมหนาวตำหัวใจตึง การความคิดถึงก็ดึงอ้ายบ่อยู่ ทั้งผู้มันปวดเจ้าเจ้า หนาวหอนตื่มใส่กันมีคนกอดกันละให้โลกคนหูยืนเคียงคู่เซลฟี่หวานฉ่ำชายใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ จบแล้วค่ะแต่ว่า ดังไฟไม่ติดค่ะพี่ค่ะ ดังไฟไม่ติดค่ะ
หนูลองรำทำนองขอนแก่นสิลูก
เอาได้ละ อันทุลีกราบกม ปนมนอบเกศา ยัง
ไหว้แทนพวงมาลา
วายแทนพวงมาลา
ย่อคู่บาพระคุณล้นแต่
ฮะ
ย่อคู่บาพระคุณล้นปะ
เออลืมเด้ยอคูบาพระคุณ ล้น พอเถอะ
แม่ก็ลืม
มันลืมหมดแล้วไง
มันก็นานแล้ว
เราไม่ได้อันนั้นไงพี่ไม่ได้ฝึกต่อเนื่อง
ลำเพลินเต้ยเสด็จสิลูก
พี่ยังก่อนเริ่มแต่
ฮะ ละพอตะเปิดผ้าม่านกัง
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง เชิญมาดังฟังลำเพลิน มาแมนละ ใส่กระโปรงมาเพลินเพลิน มาเชิญฉัน
นี่แม่ลูกฟื้นนะ
ฟ้อนเซินกันนะ อยู่ริมหาด พี่ว่าวันนี้มันจะติดไหมล่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม้เกษตร
ไม่กระซิบ
เอามาแต่น้ำพอลุงสัง
สะออนละหนุ่มสาวยุคใหม่หัวจิตหัวใจบ่ถึงเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนผันโลกาจะเปลี่ยนผันในใจแล้วนั่นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำ ลืม เดี๋ยวเราต้องใส่เยอะๆนะ
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะไม่หวด
ไม่หวด อุ้ย ไปไหน ไปไหน ไปเที่ยวไหนจ๊ะ
ทำอะไรกินจ๊ะ <laughs> แม่บอกแล้วว่าอย่าเปิดน้ำมันจะเขาได้
แบบว่า
<laughs> เห็นว่าแม่ได้สระผมอยู่
สบู่แน่ ผู้ติดตาย
<laughs> เปิดน้ำหนึ่งเขาถือหัวเจ้าของสบู่เนี่ย
ว้า เดี๋ยวเลย พอแล้ว ไป เดินแบบไปหนึ่งรอบโพสไป พี่คะ เราอ่ะจะเอา บ้านน้องเอิญข้าวเย็น เอาข้าวเย็นไปจบนะพี่ มึงแสบดังมืดมาหันนึง
มื้อนี้หนูจะเฮ็ดเมนูหยัง
ไม่รู้ค่ะ
ป่นปลาคาร์ฟ
จะป่นปะวะ
<laughs> ป่นปลาคาร์ฟ
รังแกปลาหนู
อุ้ยใหญ่เหรอแม่จอย
ซื้อมา20 บาทเป็นได้น่ะ
จะป่นปลาคาร์ฟเพราะว่าพ่อซื้อสมผักเสียน
ที่โลกธรรมยาที่สมๆอ่ะ
<laughs>
เอาปลาทองไปปนน้ำแน่
เอา
อู้แม่ยังลืมซื้อหัวอาหาร
ฮะ
หัวอาหารเอาข้าวสารเกี๊ยวสิ
ข้าวสารอะไร
ข้าวสารเกี๊ยวปลา
โอ้ยสิป่นปลาคอมื้อเช้าไปหาปลาแหม
มาหนูนึ่งข้าวหนูนึ่งข้าวเนี่ย
หนูกำลังทำอะไร
กำลังนึ่งข้าวค่ะ
ทำไมไม่จูไฟเข้าล่ะนั่น <laughs> โอ
อ้าวเหรอ
อ้าวเหรอพะนะ
้ยเนาะ
จะได้ผัวไหมเนี่ยเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
นึ่งข้าวก็ไม่เป็น <laughs>